จ้ามื้อนี้สาวอีสานนำเสนอเมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้าเมื่อกี้นี่ก็ไปเป็นผัด ผัดกุ้งใส่หน่อไม้ฝรั่งอันนี้เมนูที่สองก็สิเป็น ผัดไอ้ ดอกจิกหรือว่าดอกขจรเนาะจ้าใส่หมูสับ เครื่องปรุงก็สิมีหมูสับมีดอกขจร น้ำตาลซอส ผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยกระเทียมเนาะจ้า
จ้า
อืม
นี่ขั้นตอนต่อไปเราก็สินำไปผัดเนาะค่ะ สุกแล้วก็เอาดอกขจรใส่เนาะค่ะ
จ้า จ้า
ดอกขจรนอกจากเขาสิลวกแล้วเขายังนำมาผัดได้เนาะค่ะลวกกับแก้วเนาะ
จ้า
ลวกกับแก้วแล้วก็แกงใส่เป็นเครื่องผักใส่แกงเนาะค่ะ เขาใส่แกงแน่พุ่นนะคะดอกคำเจาะดอกขจรดอกจิก
ใส่แกงหน่อไม้นะคะเขาเอิ้นแกงแกง
แกงหน่อไม้ใส่แกงเห็ดแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะเออที่เขาเนาะ
แกงหน่อไม้แกง เห็ดจ้ะปลา
วันนี้เขาผัดน้ำมาดัดแปลงไปเป็นผัดเนาะผัดเส้นเนื้อหมู
อ่า ผัดทอดดอกกระจรเปลี่ยนมาเป็นสีแล้วเราก็สิใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะขั้นสุดท้าย ตอนสุดท้ายก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่
ผัดดอกขจรใส่หมูสับค่ะ สูตร SawEsanBanthung จ้า